สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดตาก จัดการประชุมคณะกรรมการสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ที่ห้องประชุมบัวตอง เฮือนคำฟ้ากอล์ฟรีสอร์ท สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดตาก จัดการประชุมคณะกรรมการสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องอาทิ สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดตาก ปลัดอำเภอแม่สอดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ พร้อมทั้งที่ปรึกษาสมาคม และคณะกรรมการสมาคมเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วยค่ะ โดยในที่ประชุมมีวาระการประชุมประกอบด้วยการเสนอยุทธศาสตร์ของสมาคม ในด้านการบริหารการจัดการอย่างมืออาชีพ การตลาดและการประชาสัมพันธ์ช่องทางการคมนาคมสำหรับการท่องเที่ยว และการพัฒนาแหล่งสินค้า และบริการท่องเที่ยว จากนั้นเป็นรายงานเรื่องการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหาร สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดตากวาระปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีนางทิติพรกาสมสรรบริษัทเอเชียวันทราเวลแอนด์ทัวร์เป็นนายกสมาคม และมีการแต่งตั้งตำแหน่งอุปนายก เลขานุการ ผู้ช่วยเลขานุการ เหรัญญิก ผู้ช่วยเหรัญญิก นายทะเบียน ผู้ช่วยนายทะเบียน ประชาสัมพันธ์ ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์ ปฏิคม ผู้ช่วยปฏิคม รวมทั้งหมด สิบหก ตำแหน่ง ซึ่งได้มีการคัดเลือกจากสมาชิกภายในสมาคม เพื่อเป็นการร่วมมือกันดำเนินการของสมาคม ผลักดันให้เกิดความก้าวหน้าทางด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดตาก และในครั้งนี้มีการแต่งตั้งที่ปรึกษาสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดตาก โดยมีพลตำรวจตรีรัชตะสืบสายอ้น เป็นประธานที่ปรึกษา และมีผู้ทรงคุณวุฒิในพื้นที่จังหวัดตาก ร่วมเป็นที่ปรึกษาอีก สิบสอง คน ทั้งนี้หน่วยงานราชการในพื้นที่จังหวัดตาก ที่ได้เข้าร่วมการประชุม ต่างให้ความร่วมมือและสนับสนุนในการดำเนินการของสมาคมในทุกๆด้าน โดยมุ่งหวังให้การพัฒนาด้านการท่องเที่ยว จะนำพาจังหวัดตากเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว ทั้งในประเทศและต่างประเทศมากยิ่งขึ้นในอนาคต